ต่อไป จะได้แสดงธรรมะ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ ในการ ทำสมาธิภาวนา คือทำใจสงบ ใจของคนเรา เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะ เป็นผู้นึกผู้คิด ถ้าใจที่สงบ นึกคิดตริตรองสิ่งใด ก็ประกอบด้วยเหตุผล มีความถูกต้องเป็นหลัก ถ้าใจมัวหมองด้วยอกุศลต่างๆ โลภะโทสะโมหะอันหนึ่งอันใดก็ตาม ใจก็ยังมีสภาพที่นึกคิดเช่นกัน แต่ก็นึกคิด อยู่ใต้อำนาจของโลภะโทสะโมหะ เพราะฉะนั้นใจจึงแปรปรวน ไปตามอารมณ์ของอกุศลนั้นๆ ใจหรือจิตของเรา ที่จะไม่ให้อกุศลเหล่านั้นมาครอบงำจิตใจของเราได้ ก็ต้องอาศัย ฝึกฝนทางจิต ให้มีสติ รอบคอบ มีจิตใจมั่นคง อยู่กับสติ มีปัญญาคอยแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆที่อารมณ์ต่างๆเกิดมีขึ้น สติ ที่ว่าคุมใจ ให้อยู่ในขอบเขตที่ดีนั้น ก็สุดแต่กำลังของสติ ในบางครั้งอกุศล มีอำนาจเหนือฝ่าสติอ่อนฝ่า ก็ต้านทานไม่ได้ พึงเห็นกิริยาของบุคคลบางคนในบางครั้ง ซึ่ง ตกไปเป็นทาสของโทสะเป็นต้น ก็เพราะสติ ไม่มีอำนาจเพียงพอคือยังไม่แก่กล้าเพียงพอ จิตจึงยังไม่อยู่กับสติ ตกไปเป็นทาสของ ความโกรธนั้นๆ การฝึกฝนอบรมจิตให้สงบ จิตสงบด้วยสติก็มีกำลังเข้มแข็งขึ้นด้วย ยิ่งสติกับจิต มีความรู้ระลึกอยู่ตลอดต่อเนื่องกันมากเพียงใด ใจของบุคคลนั้นก็ย่อมจะเข้มแข็งขึ้น จิตที่จะ มีสติคุมอยู่อย่างสม่ำเสมอได้ จึงต้องใช้ความภาคเพียรพยายามฝึกฝนอบรม โดยใจความก็คือ เพ่งจิตไว้ในอารมณ์อันเดียว ที่เราปฏิบัติกันว่าพุทโธพุทโธพุทโธเป็นต้น หรือจะบทอื่นบทใด อันเป็นเพื่อความเหนี่ยวรั้งจิต ไม่ให้ไปนึกคิดสิ่งอื่นให้อยู่แต่จุดเดียว ทำไปนานๆเข้า นึกพุทโธให้มากๆเข้า จนสติกับพุทโธและจิต อยู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ความสงบก็จะเกิดขึ้น ตราบใด ที่ภาวนาอยู่ แต่ว่าขาดสติ ไม่สามารถจะคุมจิตใจได้จิตใจก็ ไปเที่ยวท่องเที่ยวเสียที่อื่น ก็ไม่สามารถจะเกิดความสงบได้ ดังนั้นสติ ความเป็นผู้รู้สึกตัวอยู่เสมอ ในคำภาวนา จึงเป็นหลัก ที่สำคัญในการทำสมาธิ อีกประการหนึ่งจิตของคนเรานั้น ในบางครั้งก็ไม่ยอมสงบด้วยการเพ่ง แต่ยอมสงบด้วยการใช้ปัญญาเข้าประกอบ คือพิจารณาดังที่ได้แสดงไว้บ่อยๆเกสาโลมานะขาทันตาเป็นต้น โดยนึกถึง สิ่งต่างๆตามอาการตามอวัยวะของร่างกาย ให้เห็นเป็นปฏิกูลก็ดี ให้เห็นเป็นธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม ไม่เที่ยงต้องแตกสลายไปก็ดี ฝึกฝนอบรมจิตของตนเหล่านี้ให้มากๆ แท้จริงสภาพแห่งเหล่านี้เป็นสภาพของความเป็นจริง แต่จิตของบุคคลเรา อยู่กับรักสวยรักงามมานาน ครั้นเมื่อพิจารณาแล้วถึงสิ่งที่ไม่งาม ก็เหมือนฝืนใจทำ เมื่อฝืนใจทำสติก็ไม่มั่นคง ต่อเมื่อ ทำความรู้สึกว่า หนทางนี้นี่แหละคือ จะพาจิตของเราเข้าไปสู่ความสงบ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนพวกเราไว้อย่างนี้ มีความยินดีในคำสอนนั้นมีศรัทธาปสาทะและน้อมนำมาปฏิบัติ จนเกิดความคล่องแคล่วในคำภาวในการภาวนา ที่ว่าคล่องแคล่วก็เหมือนได้ที่เคยบอกมาแล้วคือ สติกับจิต อยู่ด้วยกัน ชำนาญในการนึก คือจิตเป็นผู้นึกมีสติอยู่ ชำนาญในการพิจารณาคือมีจิตกับสติ รู้อยู่ในการพิจารณาสิ่งนั้นๆ เมื่อจิตมีความชำนาญและคล่องแคล่วต่อเนื่อง ความสงบก็จะเกิดขึ้น อีกประการหนึ่ง พึงทำอุบายในใจทำให้ใจของเราเบาๆสงบ ทำให้ใจสงบปล่อยวางอารมณ์อื่นๆ ทำให้ใจเบา แต่มีสติตั้งมั่น ไม่ใช่เบาแล้วเลื่อนลอยเบาแล้วมีสติตั้งมั่น คุมจิตที่เบาอยู่นั้น นึกว่าพุทโธพุทโธพุทโธ และนึก ด้วยความสม่ำเสมอ พร้อมทั้งถ้าจิตมีอาการ เริ่มสงบเช่น เบาขึ้นวูบลงไป ก็อย่าพึงตื่น พึงทำใจให้เป็นกลางๆเฉยๆเหมือนกับว่า เป็นของธรรมดาธรรมชาติอยู่อย่างนี้ ยังไม่มีอะไร เป็นปกติอยู่อย่างนี้ แต่มีสติคุมจิตของตนไว้ ให้มั่นคง จัดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสมาธิที่จะเกิดขึ้น บางคนก็เกิดขึ้นเดี๋ยวเดียวบางคนก็เกิดขึ้นเป็นพักๆ สิ่งที่สำคัญ คือจำอารมณ์ก่อนที่จิตจะสงบอย่างนั้นนะเรานึกอย่างไรทำอย่างไร นี่เขาเรียกว่าจำหนทางให้ได้ และเมื่อจิตสงบลงไปแล้ว ทำอย่างไรจึงรักษาไว้ได้นานอย่างไรรักษาไม่ได้นาน ก็ต้องคอยสังเกตไว้ และหาวิธีรักษาไว้ให้ได้นานๆ การที่ทำให้จิตมีสมาธิอยู่ได้นานๆนั้น เป็นกุศลมาก คือหนึ่ง จิตได้รับการอบรม ให้สงบ สอง ในขณะนั้นเป็นจิตผ่องแผ้ว ไม่มีนิวรณ์เข้ารบกวน สาม ยิ่งได้ดำรงไว้ให้นานเพียงไร ก็เท่ากับว่าจิตได้รับการอบรม และได้รับการเสริมส่งส่งเสริมให้จิต มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งจะเป็นเหตุให้เกิดปัญญา ความเฉลียวฉลาด ในการพิจารณาต่อไป จิตที่สงบใหม่ๆไม่ต้องไปรีบพิจารณา ดูความสงบอยู่กับจิตด้วยความมีสติคุมไว้ ทำอย่างนี้คุมไว้ให้นานๆมากเพียงใด กำลังของจิตก็จะเกิดมากขึ้นเพียงนั้น และความประณีตของจิตที่จะสงบ ก็ละเอียดละออประณีตยิ่งขึ้น จิตที่ได้รับการสงบบ่อยๆ จะทำให้เกิดปัญญาเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะจิตที่สงบนั้น ขจัดสิ่งที่มัวหมองออกไป เมื่อได้พิจารณาอะไรก็จะเกิดปัญญาเห็นจริงรู้จริงในสิ่งนั้น และปัญญาที่เกิดจากจิตสงบคือสมาธิ จะเป็นปัญญาที่เฉลียวฉลาด รู้อะไรลึกซึ้งลงไป ทำให้เกิดความรู้จริง ซึ่งเรียกว่าปัจจัตตัง รู้เฉพาะตัว เห็นจริง รู้จริงที่เกิดขึ้นเฉพาะตัว เมื่อความเห็นจริง รู้จริงเพราะ ความสงบเกิดขึ้นเฉพาะตัวแล้ว ตอนนี้ศรัทธาปสาทะ ความภาคเพียร และความเชื่อมั่นในรัตนตรัยก็ไม่ต้องมีใครบอกแล้ว ก็จะมีความตั้งมั่นเชื่อมั่น ในพระรัตนตรัย ตลอดจนภาวนา กรรมฐานบทใดพิจารณาอะไร ก็จะมีจิตตั้งมั่นและจดจ่ออยู่ จิตตั้งมั่นและจดจ่ออยู่กับอารมณ์แห่งความสงบนั้น ทำให้บ่อยๆทำให้มากๆ ทำให้เกิดความชำนาญคือต้องการนึกถึงความสงบเมื่อใดก็เกิดขึ้นเมื่อนั้น จิตจะมีกำลังมาก อันหนึ่ง นอกจากการเพ่ง นอกจากการเพ่งจิตไว้ในอารมณ์อันเดียวแล้ว แม้พิจารณา ร่างกายเช่นพิจารณาโครงกระดูกก็ดี ในร่างกายของเราเอง จะได้เกิดความสงบในการพิจารณาด้วย และจะเกิดการเพ่ง เห็นความสังเวชในจิตของตัวเองด้วย ที่จริงกรรมฐานต่างๆนั้นแม้เราจะมีกรรมฐานหลักบทใดบทหนึ่งเช่นกรรมฐานพุทโธ ก็ควรเรียนกรรมฐานอย่างอื่นเข้าประกอบเพื่อแก้นิวรณ์นั่นเอง เช่นนึกถึงความตายแก้ถีนมิทะ นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงความตายแก้อุทธัจจะกุกุจจะ นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แก้ถีนมิทะ ความที่จิตครองอยู่ในกุศลธรรมอันใด อกุศลธรรมต่างๆก็หายไปหมดไป ในช่วงนั้นเรียกว่าจิตผ่องแผ้ว หรือเรียกว่านี่แหละคือจิตของมนุษย์ คือคนเรา ไม่มีอารมณ์ที่จะเบียดเบียน ไม่มีอารมณ์ที่จะคิดชั่ว มีแต่ความดี คือกุศลธรรมแห่งความสงบ เมื่อได้ชิมรสความสงบแล้ว ก็มักจะ เกิดศรัทธาประสาทะบำเพ็ญความสงบและปัญญาให้สูงขึ้น เพื่อให้จิตของตนได้รับความสัมผัส กับกุศลธรรมนั้นๆให้มากๆ เพราะจิตได้หล่อหลอมด้วยถูกหล่อหลอมด้วยกุศลธรรมดังกล่าวมา จึงเกิดความผ่องแผ้วเมื่อความผ่องแผ้วมีเกิดขึ้นอยู่เป็นนิจหรือบ่อยๆจะเป็นสิ่งที่ดีมาก คือทำจิตให้แก้วกล้าอาถรรพ์และจิตมีกำลัง พร้อมที่จะเกิดปัญญา คือการพิจารณากายตนนี้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาต่อไป เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจฝึกฝน จิตของตนให้มีความสงบ อย่าลืมบทเบื้องต้นที่แสดงไว้ว่า หนึ่ง ปล่อยอารมณ์ทั้งปวง ให้ใจว่าง สอง เมื่อใจว่างแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในใจ จนเกิดปิติให้เกิดความอิ่มใจ สาม เมื่อจิตเกิดความอิ่มใจแล้วจึงนี่เรียกว่าควรแก่การงาน จึงตั้งใจภาวนาบทใดบทหนึ่งด้วยความมีสติเช่นพุทโธพุทโธพุทโธ นึกพุทโธอยู่กับจิต มีสติ รู้ตัวดูอยู่กับจิตที่นึกว่าพุทโธนั้น แต่ไม่ใช่ใช้ไม่ใช่ใช้ประสาทตามอง คือใช้ความนึกคิดของจิต จิตดูจิต จิตสอนจิต ให้เกิดความสงบ คือจิตที่ตั้งใจนึกว่าพุทโธพุทโธไว้ และก็มีความรู้สึกอีกส่วนหนึ่ง ดูจิตที่นึกว่าพุทโธนั้นอย่าให้พลั้งเผลอ คุมกันอยู่อย่างนี้ไปนานๆเข้า จิตก็จะเกิดความสงบ พลั้งเผลอคราวใดครั้งคราวใดก็เริ่มต้นขึ้นใหม่ ฝึกหัดใหม่ ทำไปจนกว่าจะชำนาญ จะคล่องแคล่ว นึกถึงครั้งคราวใด จิตก็จะเกิดความสังเวชหรือความสลดหรือความสงบเกิดขึ้นทันที จะเป็นเหตุให้เกิดปัญญาดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมา เพื่ออบรมจิตของตนให้เป็นสมาธิภาวนาต่อ